ขณะนี้ เราได้มาถึง ทีมงานเราทุกคนได้มาถึงที่พัทยา มาที่เขาตำหนัก ตรงจุดนี้ก็จะมีพระบรมรูปขององค์รัชกาลที่ 6นะครับ นี่ครับที่เห็นอยู่นี้ครับ ก็มานมัสการมากราบไหว้ท่านเพื่อ เป็นสิริมงคลกับชีวิตก่อนที่จะ ไปที่อื่นนะครับ ถ่ายรูปดิให้เห็นตรงนี้
มองไม่ขึ้นเลยนะลุงแดดส่องตา
ได้
ไม่เอาแว่นตามานะลุง
ลุงก็มา ถ้าใส่แว่นดำนั้นมองไม่ค่อยเห็น มองไม่เห็นหน้าจอกล้อง มาใครจะถ่ายรูปก็ถ่ายซะ ครับจุดนี้คือ ที่บริเวณพระบรมรูปของ กรมหลวงชุมพรนะครับ ต้นนะครับไม่ใช่รัชกาลที่6นะกรมหลวงชุมพรเมื่อกี้นี้ให้ข้อมูลผิด นะครับ อยู่บนเขาตำหนักนะครับอยู่บนเขาตำหนัก ครับบริเวณนี้ก็ ถ้าเราแพนไปรอบๆก็อันนี้ก็จะมองเห็นวิวของเมืองพัทยา จะให้ดูวิวของเมืองพัทยา รอบๆนะครับ เอาถ่ายวิดีโอให้แล้ว คันนี้ เป็นไงใครอยากจะพูดอะไรใส่ในวิดีโอพูดได้เลย
มีอะไรมาแน่นี่มี อุปชาธรรมาต้นนี้เอาไปเลยต้องอยู่นั่นพระนอก นั่นพระนอก ตามตะเดิน
เราจะมองเห็นเมืองพัทยานะครับที่เห็นข้างหน้าเนี่ยที่เห็นอยู่ด้านหน้ากล้องเนี่ยคือเมืองพัทยา บนเขาตำหนักนะครับ จะแผนกล้องดูรอบๆให้